สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาสรุปตู้ rerun กันเนาะก็เป็นตู้ rerun ของเทศกาลร่มก็คือยินอิคาคุแล้วก็ลูเคีย โดยตู้นี้เนี่ยจะเข้าในวันที่ หก มีนาคมเนาะเวลาบ่ายสองโมงแล้วก็จะหมดในวันที่ สิบสาม มีนาคมเวลาบ่ายโมงห้าสิบเก้า อยู่ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์พอดีเนาะ โดยตู้นี้เนาะก็ตัวร่วมตู้ก็จะเป็นเทศกาลทั้งหมดเลยเนาะอีก หก ตัวละครด้วยกัน ซึ่งเทศกาลที่เขาเอามาใส่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเทศกาลของว่ายน้ำเนาะแล้วก็มีลิซ่าที่มาจากอายาคาชิตัวเดียว อ่ะก็มาดูที่แถวล่างก่อนเลยเนาะตัวละครร่วมตู้ก็เริ่มจากลิซ่าอายาคาชิเนาะลิซ่าอายาคาชิเนี่ยเขาเป็นตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็ก ของสีส้มได้เนาะแต่ว่าตัวเขา gameplay ด้าสองไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วก็ตัวเขาค่อนข้างเก่าแล้วเนาะและเราก็มีตัวอื่นๆที่เอามาเพิ่ม drop ได้ ได้ดีกว่าเขาหรือแบบ คือ gameplay เล่นง่ายกว่าลิซ่าเนี่ยท่าสองอ่ะถ้าเล็งไม่ดีมันก็เหมือนวืดไปเลยเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ท่าแบบ เล่นง่ายสักเท่าไหร่คือมันเป็นเหมือนวง มันมันไม่เชิง vortex เนาะมันเป็นแค่แบบวงวงแล้วมันก็ปล่อยไปด้านหน้าประมาณนั้น ค่อนข้างใช้ยากอยู่แต่ท่าหนึ่งกับท่าสามเนี่ยโอเคอยู่เนาะแต่ว่าตัวเขาก็เก่าแล้วแหละไม่ค่อยมีคนเอามาใช้ขนาดนั้นแหละเพราะว่าอาบิมันเก่าและ gameplay ก็ไม่ได้ดีมากเนาะ หลักๆก็เด่นแค่ว่าเขาเป็นตัวเพิ่ม drop น้ำหอมสำหรับที่แบบ ใครไม่มีเนาะตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมเล็กแต่เดี๋ยวนี้มันก็มีตัวออกมาค่อนข้างเยอะแล้วแหละ เขาเป็นตัวที่สองเนาะต่อจากลูเคสร่างทะเลทรายที่ออกมา ถัดมาเนาะอุโนะฮานะ อุโนะฮานะว่ายน้ำก็เป็นตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็กเหมือนกัน แต่ว่า gameplay ของอุโนะฮานะค่อนข้างดีนะ แล้วก็ตัวเขามีประโยชน์ในการเอาไปลงแบบว่าดันคัมภีร์รายสัปดาห์อยู่เพราะว่าเขาบล็อกการหลบหลีกของยมทูตได้ ก็เลยทำให้เขาแบบได้ลงตามแบบดันที่มีกำหนดเรื่องนี้มาเนาะเขาก็จะสามารถตีโดนได้ง่ายเล่นได้แบบสบาย ส่วนในเรื่อง drop น้ำหอมเนี่ยจริงๆเขาก็ gameplay เขาไม่ได้แย่เนาะมันก็ยังใช้ได้อยู่ถ้าเราลงแค่น้ำหอมเล็กอะไรเงี้ยเราก็ยัง ถ้าเราอยากใช้เขาก็หยิบมาใช้ได้เพราะ gameplay เขาค่อนข้างดี ท่าหนึ่งท่าสองเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างแล้วก็ไกลเนาะท่าสามก็เป็นแบบ ด้านหน้าแบบกว้างๆแล้วก็มี damage ข้างหลังด้วยเนาะ ค่อนข้างดีเป็นตัว gameplay เล่นง่ายแต่ว่าความแรงก็อาจจะไม่ได้แรงขนาดเนาะตอนหลังๆเนี่ยตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็กเนี่ยมันก็มีหลายๆตัวออกมาอย่างเช่นแบบเทสะที่ออกจากตัวได้หรือว่าเซนจูมารุเนาะที่เพิ่ง เป็นตัวละครสงครามพันปีเงี้ยก็ แรงกว่าแต่ว่าก็อุโนะนะก็ยังพอใช้ได้นะยังยังดีอยู่เหมือนกัน แต่ว่าความแรงก็อาจจะไม่เวอร์เท่าเท่านั้นเองเนาะถัดมาเนาะลูเคียร่างชุดว่ายน้ำร่างนี้เนี่ยก็ออกมาพร้อมกับอุโนะนะเนาะมาด้วยกัน ข้อดีก็คือลิงก์เขาเป็นลด cooldown สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนนอกนั้นไม่ค่อยมีอะไรเนาะ คือตัวเขามันออกมาโดยที่เขาไม่ได้มีเพิ่ม drop ไม่ได้มีอะไร แล้วก็แน่นอนเนาะเป็นตัวละครค่อนข้างเก่า ก็เลยไม่ค่อยได้หยิบมาใช้สักเท่าไหร่ แล้วก็เป็นสังหารยมทูตด้วย พอเป็นสังหารยมทูตเนี่ยมันก็มีพวกอย่างน้อยเราก็มีไอเซนหกปีหรืออะไรเงี้ยใช้แทนได้อยู่ ก็เลยแบบ เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแบบไม่ได้ใช้เลยนะสำหรับลูเคียสำหรับเรานะ เพราะว่าแน่นอนนะมันออกมานานแล้วด้วยอาบิต่างๆก็ไม่ได้แรงอะไร ก็เลยค่อนข้างถัดมาเนาะแถวบนก็ใหม่ขึ้นมาประมาณนึงเนาะสำหรับชุดว่ายน้ำเซตนี้ก็มาด้วยกันเนาะทั้งสามตัวละคร เนลเนี่ยเป็นตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็กแล้วก็ขวดใหญ่ ถามว่าตัวเขาเอาไปลงน้ำหอมดีไหมจริงๆในมุมนึงสำหรับเรานะ เราลองใช้เขาเราค่อนข้างลำบากเหมือนกัน เพราะว่าตัวเขาอะ gameplay มันค่อนข้างไม่ไกล แล้วก็เขาไม่กันสถานะอะไรเลย เพราะฉะนั้นเวลาลงเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเล่นได้ยากเหมือนกัน gameplay เขาจะค่อนข้างเน้นอยู่แค่แบบความกว้างแต่ไม่ไกลเนาะ คือ gameplay จริงๆโอเคนะ แต่พอเอามาเล่นจริงๆค่อนข้างแอบใช้ยาก เพราะว่ามันต้องคอยหลบบ่อ ถ้าเราไม่ได้ใส่พวกกันสถานะไปอะไรเงี้ย ก็เล่นยากอยู่ แต่ว่าข้อดีก็คือเขามีลูกกินนะถ้าจำไม่ผิด เป็นสถานะผิดปกติเขาก็จะทำให้ช่วยฮิวเลือดได้อยู่ แต่นอกนั้นก็ไม่ได้อะไรเนาะ แล้วแล้วตอนหลังมันก็มีแบบเบลโก้ มีแบบอ่ะอีคาคุที่อยู่ในตู้นี้เหมือนกันอะไรเงี้ย ก็เลยค่อนข้างลูเคียก็ เนลเลียนก็เลยอาจจะดูแบบเฉยๆนิดนึง แต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่ไม่มีเนาะพวกตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมขวดใหญ่อะไรเงี้ย ก็เป็นตัวเลือกที่ดี เอามาใช้ได้ดีเหมือนกัน ก็แรงอยู่นะ คือตัวเขาอาบิค่อนข้างแรงนะ แต่ว่า gameplay อาจจะใช้ยากหน่อยนิดนึง ก็ถัดมาเนาะฮินาโมริ ฮินาโมริก็เป็นตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็กขวดใหญ่เหมือนกัน โดยฮินาโมริเขาจะเป็นสายตีปกติ ซึ่งการโจมตีปกติของเขาก็ไม่ได้ดีมาก เพราะว่าไม่ค่อยไวเท่าไหร่เนาะ ความเร็วในการออกการโจมตีปกติค่อนข้างกลางๆ แล้วก็ท่าสองเขาจะมี buff ด้วยเนาะ แต่เราจำไม่ได้ว่าเป็น super buff แต่รู้สึกจะไม่ใช่เนาะ น่าจะเป็นแค่ buff เฉยๆ ข้อดีก็คือเขาอาจจะเอาไปตีกิลได้ด้วย นอกเหนือจากการเอาไปแบบลงพวกดัน drop น้ำหอมอะไรเงี้ย เอาไปตีกิลได้อยู่นะสำหรับสังหารไร้สังกัด ไก่ แต่ว่าข้อเสียก็คือเขาเนี่ยมีเพิ่มอัตราการติดสถานะผิดปกติให้กับมอน ซึ่งมันทำให้ติดง่าย และมันถ้าเกิดตัว main ที่เราใช้ในการตีกิลเนี่ยต้องการการติดสถานะอะไรเงี้ย มันก็อาจจะไปขัดกัน ก็เลยไม่ได้ดีมากเนาะสำหรับฮินาโมริ แต่หลักๆเนาะงานหลักเขาก็คือการแบบว่าเอาไว้ auto ลงพวกดันน้ำหอมอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างเป็นตัวที่ดี เพราะว่าเป็นสายตีปกติเนาะ ถัดมาเนาะอีซาเนะ อีซาเนะเป็นตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็กแล้วก็หยาดน้ำ อีซาเนะเนี่ยข้อดีอยู่ที่ท่าสามของเขามันฮิวเลือดได้ แล้วก็เป็นท่าชาร์จ ก็จะคล้ายๆกับอุโนนะนิยายเนาะ ก็ท่าสามเขาเนี่ยพอมันเป็นฮิวเลือดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยต้องมาสนใจเรื่องว่าแบบ มันจะรี skill นานหรือเปล่า เพราะมันก็รีนานกว่าท่าสองอยู่แล้วโดยปกติ เพราะฉะนั้น การที่มันไปอยู่เป็นท่าสามเนี่ยมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะเพราะว่า มันก็ไม่มันก็ทำให้เรามี skill หนึ่งกับสองเนี่ยใช้สลับระหว่างรอท่าสามได้ ก็จะค่อนข้างดี แล้วก็ตัวเขาเนี่ยการลง raid boss หรืออะไรเงี้ยค่อนข้างช่วยเพื่อนได้เยอะเนาะเพราะว่ามีฮิวเลือด ก็เลยค่อนข้างดี แล้วรู้สึกตัวเขาเนี่ยถ้าเราเลี้ยงเลือดเขาให้เต็มได้เนี่ยเขาก็รี skill เร็วด้วย ก็เป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้ลง raid boss ค่อนข้างดีนะ เอาไปลงดัน co-op ก็ก็ใช้ได้เนาะแต่ว่าความแรงของเขาอาจจะไม่ได้อะไรมากแต่ไม่ได้แรงมากมายอะไร แล้วก็ skill หนึ่งสองอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ดีเวอร์ แต่ก็ใช้ได้อยู่ อ่ะมาถึงสามตัวหน้าตู้เนาะอิคาคุอิคาคุเนาะเป็นตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมขวดเล็กขวดใหญ่และหยาดน้ำก็จะเหมือนกับเบลโก้เนาะ drop ได้หมดเลย แต่ว่าอิคาคุเนี่ยจะดีกว่าตรงที่ว่าเขาสามารถตีทะลุโล่ได้ เวลาลงน้ำหอมใหญ่เนาะเบลโก้เนี่ยยังต้องอาศัยว่าติดสถานะปกติเพื่อทำให้เกราะของมอนมันแตกแล้วจะตีได้แรงขึ้นแต่อิคาคุไม่สนใจเนาะก็จะเหมือนพวกเทสะเทสะฟ้าเนาะหรือว่าพวกตัวละครอย่างอิชิดะพันปีที่เป็นตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมขวดใหญ่อะไรเงี้ยก็สามารถตีทะลุได้เลยโดยไม่สน เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้แบบมันก็เหมือนลงดันแบบน้ำหอมเล็กทั่วๆไปอะเนาะมันจะง่ายกว่า ก็เลยค่อนข้างเป็นข้อดีตรงนี้นะว่าเขาดีกว่าเบลโก้ในแง่นี้ แต่ว่าความแรงก็จริงๆเบลโก้ก็ไม่ได้เบามากนะเพราะเบลโก้เขาก็มี เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์มีอะไรมันก็พอๆกันสูสีอยู่ ถัดมาเนาะลูเคีย ลูเคียเนี่ยเป็นตัวละครที่แรงมากๆตัวหนึ่งเหมือนกันเนาะในตอนนี้สำหรับสังหารสีเอ่อรันคาสีแดงแล้วด้วยเนี่ยก็เป็นตัวที่แรงที่สุดเลยก็ว่าได้เนาะในตอนนี้ เพราะว่าตัวอื่นมันก็ค่อนข้างเก่าแล้วแหละลูเคียเป็นตัวที่ใหม่แล้วก็มีในเรื่องของ Rampage มาด้วย ก็คือยิ่งฆ่ามอนไปเรื่อยๆ ตัวเขาก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆเนาะก็คือเขาจะได้เพิ่ม damage ทั้งหมดเนี่ยบวกเข้าไปเรื่อยๆ เมื่อเขาแบบฆ่ามอนไปเรื่อยๆ จนสูงสุดเนี่ยได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือแรงมากๆ เหมือนพวกอุโนะนะพันปีอะไรอย่างงี้เนาะก็ค่อนข้างดี แล้วก็ท่าสองเขาจะเป็นในเรื่องของฮิวเลือด แต่ว่าจริงๆท่าสองเขาค่อนข้างน่าเสียดายเนาะเพราะว่าพอมันเป็นท่าฮิวเนี่ย การเอาไปตีกิลก็เลยไม่ค่อยดี เพราะว่าถ้าฮิวเนี่ยมันจะไปนับเป็นการโจมตีสีแดง เลยทำให้ตัวเขาที่เป็นตัวตีสีฟ้าเนี่ยพอเอาไปลงปุ๊บก็คือท่าสองไม่มี damage มี damage แค่หนึ่งเท่านั้นมันก็เลยค่อนข้างน่าเสียดาย ถ้าเกิดท่าสองเขามี damage ด้วยคือตัวเขาจะเป็นตัวตีกิลที่ดีสำหรับอารันคาไกลมากๆตัวหนึ่งเลยในตอนนี้นะ แต่พอเป็นอย่างนี้ก็อาจจะโดน drop ลงไปบ้าง เพราะว่าท่าสองมันก็เหมือนแบบเสียเปล่า เพราะว่าใช้ไปก็ไม่มีประโยชน์ไม่มี damage อะไรเลยฮิวได้อย่างเดียวอะไรเงี้ยเนาะก็เลยค่อนข้างน่าเสียดายไปหน่อย แล้วก็ตัวสุดท้ายน้องงิน งินเนี่ยอาบิเขาแรงเนาะแต่เราจำ gameplay เขาไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ ว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่ว่า gameplay เขาก็กลางๆนะถ้าเราจำไม่ผิด แต่ว่าอาบิเขาค่อนข้างแรง มีเรื่องเพิ่ม hit skill บวกสองมีในเรื่องของเมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage อะไรเงี้ยเนาะ damage skill บ้างเพิ่ม damage ทั้งหมดอะไรเงี้ยก็แรงเป็นตัวนึงที่แรงแล้วก็มีข้อดีตรงที่ว่าเขาก็กันสถานะทุกอย่างเนาะเราก็ลงดันอะไรก็ค่อนข้างง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือข้อดีของเขาเนี่ยเขาบล็อกการหลบหลีกของมอนทุกสังกัดได้หมายความว่าเขาสามารถลงพวกดันคัมภีร์รายสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยโดยไม่ต้องสนใจว่ามอนนั้นจะเป็น สังกัดเป็นยมทูตเป็นอลันคาเป็น พอลโลเป็นอะไรก็ได้เนาะเขาตีโดนหมด แต่งินเนี่ยเขาน่าเสียดายตรงสังหารเนาะเขาเป็นสังหารยมทูตเลยค่อนข้างน่าเสียดายเพราะว่าสีฟ้าที่สังหารยมทูตอ่ะมันมีอย่างอุโนะฮานะอยู่ มันมีตัวที่แรง มากกว่าเขาอยู่อะไรเงี้ยมันก็เลยค่อนข้าง ไม่ค่อยได้เอามาใช้ขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ rate ตู้นี้เนาะตู้นี้ rate ปกติเลยก็คือ rate หกเปอร์เซ็นต์ หลุด rate ได้ หนึ่งจุดห้า มีการันตีให้ห้าครั้งใน step ที่ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า แค่นั้น จบ rate ทั่วๆไปมาสรุปกันเนาะสำหรับตู้ rerun ตู้นี้ถามว่าหน้าเปิดไหมจริงๆหน้าตู้ก็ไม่แย่หน้าตู้ค่อนข้างดีนะหน้าเปิดโดยเฉพาะลูเคีย เราค่อนข้างมองว่าถ้าในสามตัวนี้ ลูเคียเนี่ยดูดีสุดสำหรับเรานะเพราะว่าอย่างอีคาคุเนี่ยมันก็มีหลายๆตัวละครที่อาจจะเอามาใช้แทนเขาได้อยู่อย่างพวกตัวละครเพิ่ม drop อื่นๆเนี่ยมันก็ยังมีเบลโก้มีเนลว่ายน้ำอะไรเงี้ยมันก็โอเค ใช้ได้เหมือนกัน แต่อีคาคุมันก็แค่จะแบบว่าทำให้สะดวกมากขึ้น ส่วนงินเนี่ยอย่างที่บอกเนาะเสียดายสังหารมันเลยทำให้ตัวเขาอ่ะไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่เพราะเป็นสังหารยมทูตด้วย ก็เลยค่อนข้างไม่ได้ มีจุดที่แบบว่ารู้สึกว่าจะเอาไปใช้อะไรได้ขนาดนั้นเนาะแต่ลูเคียเนี่ยค่อนข้างดีเพราะว่าเขาเป็นสังหารอลันคา แล้วอลันคาระยะไกลตอนนี้ตัวละครเองอ่ะมันก็ยังไม่ค่อยได้ออกมา เพิ่มเติมสักเท่าไหร่ ตัวเขาเนี่ยก็ถือว่าแรงสุดแล้วเพราะว่า จริงๆตัวเขาแรงกว่าอิจิโกะเจ็ดปีด้วยก็เอามาตีกิวเอามาอะไรได้ดีแต่ก็ยังติดปัญหานิดนึงเพราะว่าท่าสองเขาเนาะมันนับว่ามันไม่มี damage ในการเอามาแบบ ตีกิวเพราะว่ามันโดนบล็อกการโจมตีไปก็เลยค่อนข้างน่าเสียดายไปหน่อย แต่ว่า ถ้าถามความแรงจริงๆลูเคียเนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งที่เอาไว้ใช้ในดัน limit break ได้ด้วยเนาะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมันมี rampage คือ rampage เนี่ยมันก็เหมาะกับตัวละครที่แบบต้องเอาไปลงดันที่มีมอนให้ฆ่าเยอะๆเนาะเพราะว่ามันจะได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะได้ใช้ได้เต็มที่การเอาไปตีกิวหรืออะไรแบบเนี้ยคือมอนมันไม่ได้มีจำนวนที่มากพอที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะเต็มก็เลยอาจจะไม่ได้แบบดีกับการตีกิวแบบขนาดนั้นแต่จริงๆมันก็ดีแล้วแหละจริงๆต่อให้มันเขาไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆเขายังแรงเลยเนาะสำหรับลูเคีย แต่หมายถึงว่าถ้าเกิดจะใช้เขาให้ได้เต็มที่เนี่ยมันก็อาจจะแบบไปอยู่ที่ดัน limit อะไรเงี้ยเนาะสำหรับตู้นี้จริงๆสามตัวหน้าตู้โอเคแต่หลังตู้คือบอกเลยว่าหลอนแน่นอนสำหรับใครที่บางทีเปิดตู้พวก rerun เทศกาลบ่อยๆหรืออะไรเงี้ยก็น่าจะเจอค่อนข้างเยอะเพราะว่าพวกตัวละครว่ายน้ำพวกเซต เอ่ออิซาเนะฮินาโมริเนล อุโนนะลูเคียอะไรพวกนี้คือมันมาร่วมตู้บ่อยมากเราเองยังได้จนหลอนเหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าค่อนข้าง ตัวหลังตู้ไม่น่าไม่น่าเปิดเท่าไหร่ แต่สำหรับใครที่อยากได้ตัวหน้าตู้จริงๆเนาะอย่างอีคาคุงินหรือลูเคียเนี่ยเป็นตู้ที่น่าเปิดตู้หนึ่งถึงมันจะดูเสี่ยงกับหลังตู้มากไปหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าน่าเปิดนะแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้แบบอยากได้สามตัวหน้าตู้อะไรขนาดนั้นก็ข้ามไปเถอะตู้รีรันเนาะไม่น่าเปิดขนาดนั้นหรอกอ่ะก็เท่านี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับตู้กาชาตู้นี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย